ขั้นตอนต่อมาก็คือการเข้าถึงความรู้ อันนี้ก็ทำให้ ในองค์กรเนี่ย จะมีวิธีการยังไงที่เราดูว่าพิจารณาแล้วเนี่ยจะทำให้บุคลากรในองค์กรเนี่ยสามารถนำความรู้ไปใช้งานได้ง่ายอย่างไร ก็ดูกระบวนการดูวิธีการที่เหมาะสมในการ แชร์หรือเผยแพร่ความรู้นั้น สำหรับขั้นตอนที่6เนี่ยก็จะเป็นการแบ่งปันและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ อันนี้ มันเป็นกระบวนการซึ่งทำให้ ผู้ที่ศึกษาหาความรู้เนี่ยได้ถก ได้วิพากษ์วิจารณ์ ได้ตีความ อันนี้มันทำให้ความรู้เข้ามาในตัวบุคคลได้มากขึ้น แล้วอันสุดท้ายเนี่ยก็คือการเรียนรู้ก็คือนำความรู้ที่เป็นข้อมูลเป็น สารสนเทศเข้ามาอยู่ในตัวตนเป็นความรู้สำหรับตัวบุคคลแต่ละคน ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวตนเองและองค์กร ปัจจัยแห่งความสำเร็จเนี่ย ในการจัดการความรู้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันหลายปัจจัย หนึ่งเลยก็คือตัวผู้บริหารเอง สองก็คือบรรยากาศและวัฒนธรรมองค์กร สามเป็นเรื่องของการสื่อสาร สี่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามาใช้กับพฤติกรรมและการทำงานที่เหมาะสม ในปัจจัยที่5ก็คือเรื่องของการรู้ ในเรื่องของการจัดการความรู้และการใช้เทคโนโลยี แล้ว การจัดการความรู้ที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็ต้องมีแผนงานที่ชัดเจน แล้วก็ต้อง สร้างแรงจูงใจให้กับบุคลากรในองค์กร อันนี้เป็นปัจจัยที่กปร.เสนอว่า ถ้าเรามีปัจจัยแห่งความสำเร็จพวกนี้มันจะทำให้การจัดการความรู้ในองค์กรประสบความสำเร็จได้ ในส่วนของบุคคลแห่งการเรียนรู้เนี่ย ตัวบุคคลแห่งการเรียนรู้เนี่ยหมายถึงผู้ที่มีคุณลักษณะนิสัยใฝ่รู้ใฝ่เรียนมีพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความกระตือรือร้น สนใจแสวงหาความรู้ อยู่เสมอๆมุ่งมั่นที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้และสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสม การเรียนรู้หรือ บุคคลในการเรียนรู้เนี่ยจะรู้ว่าการแสวงหาความรู้เนี่ยมีได้กันหลายวิธีเช่นการอ่านหนังสือหรือว่าสารที่มีประโยชน์ดูรายการโทรทัศน์หรือฟังวิทยุ ค้นคว้าหาความรู้โดยผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ซักถามข้อมูลจากผู้รู้รวมทั้งสามารถจับใจความสำคัญเพื่อแยกแยะและเลือกสาระข้อมูลที่ได้มาอย่างมีเหตุผล การแสวงหาความรู้อย่างเสมอเนี่ย เป็นลักษณะของบุคคลในการเรียนรู้ นอกจากนั้นก็ต้องเป็นบุคคลซึ่ง สามารถเรียนรู้ได้ตัวเอง เป็นกระบวนการที่บุคคลมีความคิดที่เริ่มด้วยตนเอง ผู้เรียนจะวิเคราะห์ความต้องการของตนเองกำหนดเป้าหมายในการเรียนแยกแยะและแจกแจงข้อมูลในการเรียนคัดเลือกวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสมและประเมินผลการเรียนของตัวเองได้นี่คือลักษณะของบุคคลในการเรียนรู้เนี่ยก็คือต้องคัดเลือกวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสม เลือกวิธีการเรียนได้ประเมินผลการเรียนได้แล้วก็เรียนอยู่อย่างตลอดเวลา บุคคลในการเรียนรู้เนี่ยพฤติกรรมหลักๆเลยก็คือต้องสมัครใจที่จะเรียนด้วยตนเอง ต้องรู้ว่าจะเรียนสิ่งใด ด้วยตัวเองด้วยแล้วก็ต้องรู้วิธีการเรียนที่ตัวเองจะต้องเลือกอย่างเหมาะสมสำหรับตัวเอง โดยทักษะพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับบุคคลในการเรียนรู้เนี่ยก็ต้องมีทักษะการฟัง ทักษะการฟังเนี่ยทำให้รับรู้ข้อมูลข่าวสารซึ่งเป็นความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับการคิดและการพูด ต้องมีทักษะการถาม ซึ่งทักษะการถามนี่ก็ทำให้เกิดกระบวนการคิดการเรียนรู้ในเรื่องนั้นๆเนื่องจากคำถามที่ดีเนี่ยทำให้เกิดการเรียนรู้ ตั้งแต่ระดับจำไปจนถึงขั้นวิเคราะห์และประเมินค่า อันนี้คือ ขั้นตอนการเรียนรู้ตามหลักคิดของบูมนะครับ แต่เรื่องของทักษะการอ่านทำให้ผู้รับรู้เนี่ย ข้อมูลข่าวสารเนี่ย สามารถวิเคราะห์หรือรวบรวมจากอ่านได้ เป็นทักษะการอ่านข้อความเป็นการรวบรวมการอ่าน เรื่องของสถิติข้อมูลเชิงคณิตศาสตร์ต่างๆก็คือเป็น ลักษณะการ อ่านก็จะช่วยให้เข้าใจได้มากขึ้น นอกจากนั้นพฤติกรรมก็ควรจะมีเรื่องของทักษะการคิด ก็คือต้องมองการไกลสามารถควบคุมการทำของตนเองให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ การคิดอย่างมีเหตุผลและวิจารณญาณ มีการตัดสินใจที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีหลักการมีเหตุผล ทักษะท่านต่อมาก็คือทักษะการเขียน อันนี้เป็นทักษะที่ใช้เพื่อการถ่ายทอดความรู้ความคิดทัศนคติและความรู้สึก ออกมาเป็นแล้วก็สอนให้ผู้อื่นเข้าใจได้ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ ต่อวงการศึกษา เนื่องจากการบันทึกเหตุการณ์ข้อมูลความจริงเนี่ย เป็นหลักฐานเพื่อประโยชน์ในอนาคตได้ อีกทักษะหนึ่งก็คือทักษะการปฏิบัติเป็นการลงมือกระทำจริงอย่างมีระบบเพื่อค้นหาความจริง สามารถสรุปผลอย่างมีเหตุผลได้ด้วยตนเองและสามารถนำไปใช้ในการแก้ปัญหาได้ นี่คือทักษะที่จำเป็นสำหรับบุคคลแห่งการเรียนรู้ 6 ทักษะ ตอนนี้บุคคลในการเรียนรู้เนี่ยเขาจะมีตัวชี้วัด ซึ่ง ที่นำมาเสนอเนี่ยก็คือเป็นตัวชี้วัดของกรมสามัญเป็นกรมหนึ่งในกระทรวงศึกษาธิการซึ่งปัจจุบันนี้ ก็ไม่มีกรมนี้อยู่แล้วนะครับก็คือ บุคคลในการเรียนรู้เนี่ยจะมีความกระตือรือร้นและมีความสนใจที่จะเรียนรู้จากแหล่งความรู้ต่างๆและรู้จักตั้งคำถามเพื่อหาเหตุผล ตัวบ่งชี้ตัวที่2ก็คือมีนิสัยรักการอ่านการค้นคว้าหาความรู้สามารถใช้ห้องสมุดแหล่งความรู้และสื่อต่างๆทั้งในและนอกโรงเรียน สามารถเลือกใช้วิธีการแสวงหาความรู้ข้อมูลข่าวสารเพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และสามารถสรุปประเด็น ของการเรียนรู้และประสบการณ์ได้ด้วยตนเองอย่างถูกต้อง และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นี่คือตัวบ่งชี้ ตัวหนึ่งจากการวัดของกรมสามัญว่าบุคคลในการเรียนรู้เนี่ยสามารถนำตัวสี่บ่งชี้เนี่ยตัวสี่บ่งชี้เนี่ยมาวัด ว่าบุคคลใดเป็นบุคคลในการเรียนรู้ได้นะครับ